โคตรร้อนอ่ะ
โอ้โหดูจากแสงนะแสงย้อนเลยอะพี่
แดดจ้ามากเลย ร้อนมากเลยครับ
โอ้ร้อนมาก
ผมไม่เคยมาที่นี่นะครับ น้ำไหลน้อยมากเลย น้ำนิ่งนะครับ ถ้าหน้าแล้งนี่น้ำเส้นนี้น่าจะแห้งอ่ะ มีคนมาถวายขนมนะครับนี่นะโหมดเต็มเลย
ใช่
เขาน่าจะมาทำทำพิธีอะไรสักอย่างแบบ มีน้ำแดงด้วยนะ
เหมือนว่าแบบมีคนมาทำลายอ่ะ
เนี่ย กระจายเลยนะครับ เหมือนมีคนมาตัดนะครับ ตัดไปทำพิธีกรรม เห็นไหม เป็นแก่นนะ โอ้ สวัสดีครับ อยู่กับผมสายลม Palui นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับฮันนะครับ
สวัสดีครับฮานพาเดินนะครับผม
ฮันจะพาผมไปหา
แม่นางตะเคียน
แม่นางตะเคียนใช่ไหม
ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมมาขอเลขนางไงก็ผมจะกลับมาถามนางว่า ผมจะกลับมาถามนางว่าเลขที่ผมขอมาเนี่ยถูกเอ้ยก็คือแบบ ตรงหรือเปล่าเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เล่นหวยเหมือนกัน
อืม ที่ผ่านๆมาที่เคยขอก็คือขออย่างเดียวนะ
ใช่ก็คือไม่ได้เล่นเลยนะ
ผมไม่เคยเล่นนะ
อืม
อืม ก็เลยไม่รู้ว่าถูกไม่ถูก ผมไม่รู้นะ
ขอปุ๊บได้หมดปุ๊บก็แบบว่ายังไงยังไงแบบ
อืม อืม
ก็คือไม่ได้เล่นไม่ได้เอาไปแทง
ใช่ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะครับ
ครับผม
ก่อนที่จะไปชมคลิปของเราทั้งสองคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ
ครับผม
Let's go
let's go
ไป
ไป ทุกคนครับ เรามาเจอกับ เขาเรียกไงนะกระต๊อบใช่ไหม
เป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็น
กระท่อมอะไรเงี้ย
เออใช่แต่อยู่บนต้นไม้นะ
อืม ใช่พี่
เออฐานหลักๆก็จะเป็นต้นไม้นะครับ
ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ
อืม
คาดเดาว่าน่าจะอยู่มาเป็นปีแล้วนะเพราะว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยน่าจะ
สองสามปีแล้วแหละ
เออก็สองสามปีแล้ว
ดูจากสภาพอะ ถ้าปีเดียวอะมันไม่โทรมขนาดนี้นะ
อืม
อืม
ดูจากสภาพแล้วเนี่ยน่าจะขึ้นไปไม่ได้นะพี่
ขึ้นไปไม่ได้
ไม่รู้เขาสร้างไว้ทำไมนะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะถ้าแบบเราขึ้นไปอยู่ด้านบนอะไรเงี้ยนะ
ใช่ อืม
อืม ผมเองเนี่ยก็เพิ่งสังเกตนะครับพี่ครับ ถ้าขึ้นไปเนี่ยโอ้โหรับรองบันไดนี่หักแน่นอน
บันไดหักเลย
มันโดนพวกนี้กินใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ มัน
แมลง
มันไอ มันก็เสื่อมไปตามสภาพของมันอะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นไม้อะถ้ามันโดนน้ำโดนฝน โดนแดดอย่างเงี้ยมันก็จะเสื่อมไปตามสภาพของมันแต่ว่าแต่ว่าถ้าอยู่ในที่ร่มอะมันจะมันจะอยู่ได้นานแต่ว่าถ้าอยู่กับ
ได้แต่
ในที่ โล่งแจ้งแบบเนี้ย เอ้ยถ้าอยู่ในที่แจ้งแบบเนี้ยมันก็จะอยู่ได้ไม่นานนะ
อืม
อืมมันก็จะพังแล้วก็จะผุไวมาก
แต่ข้างบนนะผมคาดเดาว่าน่าจะแข็งแรงอยู่นะ
ๆอืม
ข้างบนน่าจะแข็งแรง
ยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าทางขึ้นนี่แหละ
ทางขึ้นไม่แข็งแรงแล้วพี่
ยังไม่แข็งแรงเพราะว่าว่า
หักหมดแล้ว
สาเหตุที่มันไม่แข็งแรงเพราะว่ามันโดนฝน
อืม
โดนแดดโดนอะไรแบบนั้นละมันก็เลยทำให้แบบว่า เอ่อไม้มันผุพัง ง่ายขึ้น
ใช่
อืม
ไปพี่สายลมเดี๋ยวเราไป หานางตะเคียนกันต่อ
ไป
ไป เดินมาเนี่ย ตัวต่อแถวใช่ไหม
โอ้ร้อนมากเลย
ฮะ
ร้อนมากเลยนะ
ใช่พี่ร้อนมากมากดู
โคตรร้อนอ่ะ
โอ้โหดูจากแสงนะแสงย้อนเลยอะพี่
แดดจ้ามากเลย
แสงย้อนเลยนะครับ
แสงจ้ามาก ใช่แสงโคตรจ้าเลย ร้อนมากนะครับ
ร้อนร้อนนะดูดิ โอ้
โอ้ ร้อนมาก
นะครับ ท่านยังไม่เคยเห็นใช่ไหมนางตะเคียนอ่ะ
ยังเลยยังไม่เคยเห็น
อ๋อยังไม่เคยมาด้วยนะ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้เข้ามานะ ผมไม่เคยมาที่นี่นะครับ
ขอไปเนี่ย
วันนี้รู้สึกว่าร้อนผิดปกติเลยนะ ร้อนมากๆเลยนะครับ
อ๋อถามได้เลยว่า ขอปุ๊บก็จบเลย ผมก็ไม่ใช่คนเล่นหวยนะ
โคตรร้อนเลยนะครับ
โอ้ บรรยากาศดีมากๆเลย เฮ้ยรองเท้าหลุด
อะไร รองเท้าหลุด อุ้ยน้ำไม่ค่อยไหลเลยด้วย
ใช่น้ำไม่ค่อยไหลเลยอ่ะ
ตกใจมาก น้ำเริ่มที่จะขังแล้วนะครับ นี่ น้ำไหลน้อยมากเลย อืม น้ำนิ่งนะครับ
น้ำเรื่อยน้ำเรื่อย
นี่เพิ่งจะ หน้าหนาวนะครับยังไม่ใช่หน้าหน้า หน้าแล้งเลยนะ น้ำแทบจะ ไม่มีแล้วนะครับ
ถ้าหน้าแล้งนี่จะขนาดไหนใช่ไหมท่าน
ถ้าหน้าแล้งนี่น้ำเส้นนี้น่าจะแห้งอ่ะ
อืม
เออ น้ำน่าจะไหลได้ไม่สุดสายอ่ะ
อืม
ถ้าหน้าแล้งอ่ะนะ
อืม
ดูจากลักษณะแล้วอ่ะเริ่มแห้งแล้วอ่ะโอ้โห
รถนี่เสียงดังมากเลยนะ วิ่งจากบนเขานู่นเลยพี่ นะ
เป็นรถวิบากไง มันเป็นรถวิบากไง
อืม เสียงดังเลยนะเสียงดังถึงบ้านผมเลยนะพี่
ใช่
นี่เลย เหมือนว่าจะ มีคนมาถวายส้มโอแล้วก็ น้ำแดงนะและที่สำคัญก็เป็น ถุงขนมด้วยนะครับพี่ครับ
อืม
ถุงขนมที่ คนไม่รู้ว่าใครเอามาไม่รู้ว่าใครนำมาถวายนะ
อ๋อนี่ไงนี่นะ
อืม
มีคนมา ถวายขนมนะครับนี่นะ
ใช่
โหมดเต็มเลย มดเยอะมาก อือ มดเยอะมากเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าใครมาจุดเทียนด้วยนะพี่เออสลม
เออ เขาน่าจะมาทำทำพิธีอะไรสักอย่างป่ะ
อืม
มีน้ำแดงด้วยนะนี่ โอ้เฮ้ยน้ำแดงนี่น้ำแดงนี่มันหมดเองใช่ไหม
น่าจะหมดเองแหละ ผมว่านะ
น่าจะเกิดจาก
เพราะว่ามีคนมาถวาย
เหรอ มีส้มโอด้วยนะครับนี่นะส้มโอ
หมดแล้วอ่ะ พวกมดพวกอะไรก็มากินอ่ะ
อืมมีส้มโอด้วย
อืม มีคนมาถวายเยอะเลยนะ
อืม แล้วก็มีชุดหนึ่งชุดนะครับนั่นนะชุด
โอ้ โห
ชุดนางตะเคียนนะครับ
ข้าวของเลยพี่
โอ้
กระจายเลยอ่ะเข้ามาดูดิ
อะไร
ข้าวของนี่กระจายกระจายเลยอ่ะพี่ดูแต่ละช่อง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะท่านเหมือนว่าแบบมีคนมาทำลายอ่ะ แล้วก็ของเนี่ย ไอไอแอปเปิลเนี่ยนะ ผมคาดเดาว่าน่าจะเพิ่งมาถวายเอ่อเพิ่งไม่นานนี่เอง มาถวายเพิ่งไม่นานนี่เอง
โอ้นี่อะไรอ๋อไม่อันนี้เป็น ยาเส้นนะครับยาเส้นแล้วก็น่าจะมี
ใช่
บุหรี่ด้วยนะนี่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 ใช่เลยเนี่ยนะ
อืม
บุหรี่มากนี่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 
กระจัดกระจายไปหมดเลยพี่ๆดู
นี่นี่
แล้วก็มีน้ำอยู่ตรงนั้นอะน้ำอะไรไม่รู้อะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าแต่ทำไมเอามันออกสีม่วง
นี่เป็นน้ำเปล่าไง มันมันเป็นแสงสะท้อนจากหลอด
ๆอ๋อ
เนี่ยมันเป็นแสงสะท้อนจากหลอดนะจริงๆเป็นสีขาว เอ่อมันเป็นสีใสๆอ่ะ โอ้ดู ดูแอปเปิ้ล
โดนกินหมดแล้ว
เหมือนโดน น่าจะเป็นมดกินอ่ะนะ
อืม
ดูเละมากเลย หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ ส่วนหมากก็แตกเอ่อ ร่วง
แตกกระจาย
เนี่ย กระจายเลยนะครับ แล้วก็มีคนมาจุดธูปด้วยนะ น่าจะมาขอหวยหรือไม่ก็มาทำอะไรสักอย่างนะครับ
ถ้าได้ยินผมเนี่ยก็ แล้วก็ตัวออกมาให้ผมเห็นหน่อยนะครับ ถ้าเดาว่าท่านเนี่ย น่าจะได้ยินผมนะ ผมอยากรู้ว่าหวยที่ท่านให้ไป วันนั้นอาจจะถูกหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ผมไม่ได้นำอะไรมาเลยนะ ท่านนำท่านได้นำอะไรมาไหม
ไม่ได้เอามา เมื่อกี้ฮันได้เรียก ท่าน นางตะเคียนนะครับให้ออกมานะ ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวเรา นั่งรอกันดีกว่าท่าน
ไม่รู้ว่านางตะเคียนจะออกมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็พี่ๆสังเกตเห็นนี่ไหม เหมือนมีคนมาตัดนะครับ ตัดไปทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหรือเปล่า มันก็เป็นไปได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าแปลก ใหม่สำหรับผมมากๆนะเพราะผมไม่เคยมาเจออะไรแบบนี้นะ ผมเคยเจอต้นไทรนะแต่ว่าไม่เคยเจอที่มันแปลกแบบนี้นะนี่เหมือนมีคนตัดไปทำพิธีนะนี่ เห็นไหม ตัด เศษตรงนี้นะครับที่เป็นแก่น แข็งๆตรงนี้นะ
คนที่มาตัดนี่โดนเอ่อโดนแบบว่าโดนของเนี่ย
เออ
ของเข้าตัว
ใช่เหมือนกับว่ามีคนมาตัดไปนะซึ่งผมไม่รู้ว่าใครตัดไปไง
อืม
ฮันรู้ไหมว่าใครตัดไป
ไม่รู้อ่ะ
เหรอ ร่องรอยนะครับชัดเจนนะ
ผมไม่รู้อ่ะ
ชัดเจนมากเห็นไหมพี่ก็แก่นตรงนี้ก็แข็งนะเนี่ย แข็งมากๆเลยนะครับ โอ้ นี่นี่นี่ โคตรแข็งเลยนะครับ เห็นไหมเป็นแก่นนะ โอ้ เมื่อกี้น้องฮันได้เรียก ท่าน นางตะเคียน ให้ปรากฏตัวออกมานะครับเดี๋ยวเรานั่งนั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งดีกว่า เราดูว่า นางตะเคียนจะออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้าโชคดีวันนี้เราอาจจะได้เจอนะถ้าโชคร้ายก็เราอาจจะไม่ได้เจอนะครับ
ตอนนี้เนี่ยผมกับพี่สายลมเนี่ย ก็ได้ทำการรอนางตะเคียนนะครับ ไม่รู้ว่านางเนี่ยจะปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นหรือเปล่านะ
ใช่
วันนี้เนี่ยผมก็จะกลับมาถามว่าเลขที่นางให้ผมมาเนี่ย มันถูกหรือเปล่านะพี่นะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนเล่นหวยนะครับพี่สายลมเล่นไหม
เฮ้อ
ไม่เล่นใช่เหรอ
ใช่ไม่ได้เล่น
อืม ก็จะไม่รู้เรื่องนะท่านนะเพราะว่าเราเองนะก็ไม่ได้เล่น
อืม อืม
ก็วันนี้เนี่ยผมก็ลืม ถามว่าลืมไหมมัน มันก็ไม่เชิงว่าลืมหรอกพี่แต่ว่ามัน พอลงไกลนะพี่นะ ถ้าลงไปซื้อของเนี่ยมันไกลนะครับ แล้วก็บวกกับอากาศร้อนด้วย ขับรถเนี่ยร้อนมากเลยนะ
ใช่
ช่วงนี้
อืม คนร้อน
ไม่รู้ว่านางเนี่ยจะออกมาตอนไหนนะครับ เดี๋ยวท่านเข้าไปคุยกับผมด้วยนะ
ได้ได้
เข้าไปพร้อมกัน
เออ
รอมาสักพักแล้วพี่
ใช่
รอมาสักพักใหญ่ๆแล้ว
เรายังไม่เห็นนะ
ไม่เห็นว่านางจะออกมานะพี่นะ
ใช่
เออ
ไม่รู้ว่าวันเนี้ยเราจะโชคดีหรือเปล่านะ ที่จะได้เห็นนะนะ
โชคดีก็เราอาจจะได้เจอนะ
ใช่
พี่ ท่านคิดว่านางจะออกมาไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ ฟันธงไม่ได้
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาถวายให้ท่านเนี่ยนะ
ใช่
เดี๋ยวเอาเป็นว่าครั้งหน้าดีกว่านะ
อืม
ครั้งหน้าเดี๋ยวเราเอาน้ำมาถวายให้
อืม
เพราะว่าวันนี้ขับรถเนี่ยมันร้อนพี่
อืม
ร้อนจัดเลย นะ
อืม
ร้อนมากเลย รอนางตะเคียนออกมาหลายรอบอะ
ใช่ ไม่รู้ว่าจะได้เห็นหรือเปล่านะครับวันนี้
ถ้าไม่เจอก็กลับนะ
ใช่
แค่นั้น
หันได้มาขอหวยไปรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่สองศูนย์ห้าสองศูนย์หกสองศูนย์เจ็ด
อืม
อะไรสักอย่างเลยนะ
อ่า อืม
ที่เขาบอกผมอะ
อ๋อ ก็จะนั่งรออีกสักแป๊บหนึ่งนะถ้าไม่ ถ้าไม่ออกมาหรือว่าเราไม่เจออะไรเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ
ใช่
เราจะไม่อยู่ต่อแล้วนะ
ท่าน ท่าน
อืมเออ
เห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่ ใช่ไหม
ใช่ นี่เลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปกับท่านดูไหม
ไป ผมตกใจมากเลย
ไป ไปไปไป เดี๋ยวผมเอากล้องไปให้มันแบบมุมดีๆนะ
ไป อืม พร้อมยังไป
แล้วเนี่ย ผมก็ได้มาขอเลขนะ เออผมอยากจะถามว่า ตอนนั้นน่ะ ที่ผมบอกว่าสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์หกถูกไหม ถูก ไม่สองศูนย์เก้า เออสองศูนย์เก้า อืม สองศูนย์เก้า อืม อืม ท่านบอกผมนะตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้เห็น ก็ผมไม่เห็นนะ อืม
อืม
ถูกใช่ไหมพี่นะสองศูนย์เจ็ดใช่ไหมครับ
อืม หนึ่งศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
อืม
อืม สองศูนย์เก้า อืม อืม ถ้ามีอะไร ถ้ามีอะไรอยากจะคุยกับแม่นางเฉย
ตื่นเต้นมากเลย
ๆฮะ
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลย
เจอครั้งแรก
อืม
ผมไม่กล้าคุยอะไรเลย อืม
อืม
ตื่นเต้น เจอครั้งแรกนะครับ
อืม แล้ว อันนี้นี่ใครมาถวายให้อ่าแม่นางครับ อ๋อคนแถวนี้ใช่ไหม คนแถวนี้
อืม
ก็ ไม่รู้จะ ถามยังไงนะพี่นะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ อืม ไม่คุยนะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
แม่นางอืม อยู่ที่นี่ลำบากไหมครับ
ไม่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 
อืม อยู่ที่นี่สนุกไหม อยู่ที่นี่สนุกไหม แม่นางสนุกไหมอยู่ที่นี่ อืม อืม
อืม เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราส่งคนตากลับมานะ เอาเหรอ เดี๋ยวแม่นางตะเคียนก็กลับไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว
เราจะกลับแล้วก็ เราก็มาถามเฉยๆนะว่าหวยที่เราเอ่อหวยที่แม่นางตะเคียนให้เรามาถูกหรือเปล่านะ
อืม
เราแค่อยากจะรู้นะครับพี่เพราะว่าผมเองเองนะก็ไม่ได้เล่นหวยนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ท่านก็ไม่เล่นใช่ไหม
ใช่ผมไม่ได้เล่นเล่นทีไรคือโดนตลอดเลย
โดนตลอดโดนโดนอะไร
จริง
โดนกิน อืม โอเคเอานางเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะเดินทางกลับแล้วนะ โอเค เฮ้ยทุกคน แม่นางกลับเข้าไปแล้วนะครับ
อืม
ท่านเป็นไง ฮะ
ตกใจ
ฮะ
ตกใจ เป็นไงล่ะตกใจ
เป็นไง ไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า
ไป ตอนนี้เราทั้งสองคนก็ จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับเมื่อตะกี้นางตะเคียนก็
ใช่
หายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมก็คือหายไปเลย
เออ เออ
อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าทึ่งอึ้ง มากๆเลยนะครับ
แล้วก็แม่นางตะเคียนบอกว่าไอ้ที่ผมเดาว่าเป็นสองศูนย์แปด
อืม
สองศูนย์เก้าเนี่ยท่านบอกว่าถูกนะแต่ว่าแม่นางตะเคียนเขียนว่าสองศูนย์สองแต่แม่นางตะเคียนเขียนว่าสองศูนย์เจ็ดแต่ผมไปเดาว่าเป็นสองศูนย์แปดสองศูนย์เก้าแต่ปรากฏว่ามันเป็นสองศูนย์เก้า
อืม อืม อืม
ไม่รู้ว่ามีพี่ เอฟ ซี คนไหนไป เอ่อไปแทงกันบ้างนะครับผม
อืม
ก็ถ้าพี่ เอฟ ซี คนไหนแทงแล้วถูกนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะพี่นะก็เป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะครับผม
อืม ใช่ครับใช่ใช่
อืม
แล้วก็อีกอย่างก็มันก็มันขึ้นอยู่กับดวงนะมันก็โชคนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ว่าจะถูกไม่ถูกนะ
ใช่
ใช่ว่าถ้าเราเล่นไปแล้วใช่ว่าเราจะถูกกันทุกคนนะ
ใช่ครับผม
ใช่เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็โชคนะครับโอเคสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนจะเดินทางกลับไปแล้วนะครับ
ใช่ ครับผม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายครับ
บายครับ